เย่สวัสดีทุกคนเลย วันนี้ฝากของแพงเนาะ จำประโยคนี้ไว้ให้ดีเนาะอย่ารีบเร่งเนาะเพื่อว่าคุณอยากจะไปให้ทันเวลาหรือใดๆก็ตามเนาะหลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทาสของเวลาซะมากกว่านะแต่คุณรู้ไหมว่าในโลกของซอสนั่นหรือว่าในโลกของผู้ที่จูนปัญญาอย่างแท้จริงนะคุณจะรู้เลยว่าทุกเวลาเนาะคือเวลาที่เหมาะสมและดีเยี่ยมแล้วเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเหยื่อของกาลเวลาเนี่ย นั่นหมายความว่าอะไรคิดว่าเวลาเนี่ยมีจำกัดนะหรือใดๆก็ตามนะ จงรู้ไว้เลยว่าคุณกำลังอยู่ในกับดักของมายาเนาะหรือสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเลย คุณรู้ไหมว่าเวลาคุณจูนข้างในเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า ไม่ว่าเวลาใดก็ตามเนาะเป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลนะที่คุณจะต้องเขาเรียกว่า hurry up hurry hurry กับ speed นี่ไม่เหมือนกันเนาะ hurry เนี่ยก็คือเหมือนกับรีบเร่งรีบร้อนแล้วคุณก็ร้อนรุ่มในใจโอเคไหมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดุด่าว่าหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ รู้สึกไม่พอใจอะไรบางอย่างแล้วก็ต้องปรับหรือต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนแปลงเนาะ